เอาเมื่อกี้พูดถึงในส่วนของพรรคก้าวไกลนะวันนี้คุณธนกรวังบุญคงชนะนี่ก็ออกมาสวนหมัดใส่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคุณธนพรคุณธนกรวังบุญคงชนะนะคะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะได้ออกมาพูดถึงการที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ออกมาระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เนี่ยนะคะแล้วก็มีกระบวนการต่างๆที่ สร้างความ ไม่ไม่บอกว่าไม่มีเสถียรภาพเนี่ยบอกว่ารัฐบาลไม่มีเสถียรภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเลี้ยงพรรคร่วมต่างๆคุณธนกรบอกว่าคนที่ไม่มั่นใจในเสถียรภาพของรัฐบาลคงไม่ใช่ประชาชนอย่างที่คุณพิธากล่าวอ้าง แต่น่าจะเป็นความหวังลมๆแล้งๆของฝ่ายค้านที่อยากจะให้เป็นมากกว่านั้นนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่มีการลงพื้นที่ในหลายจังหวัดประชาชนก็ให้กำลังใจนายกแล้วก็อยากให้สานต่อนโยบายต่อไปการออกมาดิสเครดิตรายวันของฝ่ายค้านไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาแล้วก็ที่คุณพิธาบอกว่าเป็นเรื่องยากที่รัฐบาลจะอยู่ถึงการประชุมเอเปกเพราะว่าไม่มีเสถียรภาพเนี่ยนะโฆษกแด็กซ์บอกว่าไม่ใช่แค่รัฐบาลจะอยู่ถึงการประชุมเอเปกแต่หากฝ่ายค้านยังไม่รู้จักหน้าที่ตัวเองแยกแยะไม่ออกว่าเรื่องไหนควรทำหน้าที่ในสภาเรื่องไหนไม่ควรออกโรงผสมกับม็อบบนถนนมีแต่จะยิ่งส่งเสริมให้รัฐบาลอยู่ไปครบเทอมค่ะ ถ้าคุณพิธายังไม่รีบปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานยังเน้นการอภิปรายในสภาแบบเสียดสีสาดโคลนมากกว่าคุณภาพของเนื้อหาหลอกตัวเองว่ามีหมัดเด็ด ระวังกระแสสังคมจะทนไม่ไหวสุดท้ายแม้แต่รักษาเก้าอี้ตัวเองไว้ในการเลือกตั้งสมัยหน้าก็อาจจะทำไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะว่าประชาชนคงรู้ว่าไม่รู้ว่าจะเลือกเข้ามาทำไม นี่ก็คือการ สวนหมัดไปใส่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่บอกว่า พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะไม่มีเสถียรภาพรัฐบาลไม่มีเสถียรภาพนะคะ
อืมอ่าก็ถูกฟาดสวนกันไป แล้วโดยเฉพาะ ฝีไม้ลายมือของคุณธนกรเนี่ยก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
โดยเฉพาะฝีปาก
เราหยิบมา ฝีปากนี่ก็แบบว่า โอ้โห คือฟาดฟันแล้วเอาเรื่องของความจริงที่มาที่มาพูดเลยนะ
ค่ะ
นะ คุณรับรองว่าคุณพิธาไม่น่าจะสวนกลับได้แหละเดี๋ยวแกก็หยิบเรื่องใหม่ขึ้นมาขุดต่อแล้วเดี๋ยวให้คุณคุณธนกรเนี่ยสวนกลับใหม่นะครับอ่ะทีนี้มานับถอยหลังกันหน่อยสิบห้าวันสิบห้าวันนี้คืออะไรกับการเกาะติดปมร้อนเรื่องของการลดโทษครับผู้ที่ปลุกประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คือสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภานะครับแกก็โพสต์ใน
ค่ะ
Facebook ออกไว้บอกว่าเหลือเวลาอีกสิบห้าวัน จะถึงวันที่ห้าเมษายนนี้ ครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันที่นายกลุงตู่ขีดเส้นตายให้กระทรวงยุติธรรม ราชทัณฑ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแก้ไข การได้ขึ้นลิฟต์เลื่อนขั้นพรีเมียมเกรดเป็นนักโทษเด็ดขาดชั้นเยี่ยม
อืม
นะมีโปรไงโปรลดเยอะเหลือเกินนะอ่ะไล่กันมาฮะคุณสมชายหยิบอะไรขึ้นมาบ้างตั้งแต่คดีทุจริตจำนำข้าวคดีอาญาร้ายแรงอุ้มฆ่าคดีเผาศาลากลางและคดีสำคัญอีกเพียบที่ได้ลดโทษกันฮวบฮาบจากโทษประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตจำคุกห้าสิบปีปรากฏเหลืออยู่เพียงแค่คนละสี่ปีหกปีแล้วก็ถามต่อว่าแล้วปัญหาที่แท้จริงเนี่ยมันคืออะไรนะใช่การที่อาศัยกฎหมายใช้ดุลยพินิจหรือทุจริตฉ้อฉลพิจารณาเลื่อนขั้นจากผบ.เรือนจำทำเรื่องถึงอธิบดีเพื่อขอเลื่อนชั้นนักโทษเด็ดขาดได้ถึงปีละสี่ครั้งใช่ไหมจากนักโทษชั้นกลางเปลี่ยนเป็นชั้นดีแล้วก็บอกวันมาเลยนะหนึ่งมกราคมปีหกสาม
ค่ะ
และเลื่อนชั้นนักโทษคนเดียวกันต่อมาในหนึ่งกรกฎาคมปีหกสามอีกถัดมากี่เดือนมกราถึงกรกฎา นี่จากชั้นดีเป็นชั้นเยี่ยมแล้วก็เลื่อนชั้นซ้ำอีกจากชั้นเยี่ยมเป็นชั้นเยี่ยม ต้องต้องต้องใช้เสียงว่าเยี่ยมเลยว่า
อืม
หนึ่งตุลาหกสามไปถึงหนึ่งมกราคมปีหกสี่ใช่ไหม สิ่งเหล่านี้ที่คุณสมชายเนี่ยหยิบยกขึ้นมา เพื่อต้องการให้คนบางกลุ่มได้สิทธิพิเศษเข้าคิวรอการลดโทษหนึ่งในสองหรือหนึ่งในสามตามเกณฑ์หรือเปล่าที่ผู้มีอำนาจนั้นๆรู้อยู่แล้วว่าแต่ละปีจะมีคิวอภัยโทษในวาระสำคัญเพราะเมื่อนักโทษเด็ดขาดได้รับการเลื่อนเป็นชั้นเยี่ยมแล้วจะได้รับสิทธิ์เข้าคิวลดโทษต่อเนื่องแบบออโต้ตลอดไป นะครับ ยกตัวอย่างที่สังคมเห็นชัดเจนแล้วเวลานี้คืออะไรอ่ะอย่างแรกที่แกแตะไปตอนแรกก็คือคดีจำนำข้าวศาลฎีกาตัดสินจำคุก สี่สิบแปดถึงห้าสิบ ปีนักโทษเด็ดขาดที่ถูกเลื่อนชั้นเป็นนักโทษเด็ดขาดชั้นเยี่ยม ได้รับสิทธิ์ลดโทษหายไป ฮวบเลยเหลือแค่หกปีเท่านั้นครับ อย่างที่สองก็คือคดีเผาศาลากลางอุบลราชธานีที่ศาลฎีกาเนี่ยตัดสินประหารชีวิตลดให้เหลือจำคุกตลอดชีวิตก็ถูกเลื่อนชั้นเป็นนักโทษเด็ดขาดชั้นเยี่ยมนี่จึงถูกลดโทษติดคุกจริงเหลือแค่อะไรฮะหกปีแปดเดือนเท่านั้น อาทิ้งท้ายอีกข้อหนึ่งคดีหนึ่งครับคดีฆ่าเผานั่งยางน้องพลอย ศาลฎีกาตัดสินจำคุกสามสิบสามปีสิบเอ็ดเดือนนัก ถูกนักโทษถูกเลื่อนเป็นนักโทษเด็ดขาดชั้นเยี่ยมก็ถูกลดโทษเหลือติดคุกแค่แปดปีเอาติดจริงเท่าไหร่สี่ปีเท่านั้น แล้วขอยื่นเรื่องพักโทษจนเกือบจะได้ออกจากคุกอ่ะโชคดีที่ญาติร้องทุกข์คัดค้านนะณวันนี้คุณสมชายเลยบอกทิ้งท้ายว่ามีขบวนการเลื่อนชั้นขึ้นลิฟต์อัปเกรดพรีเมียมนักโทษเด็ดขาดเป็นชั้นเยี่ยมแบบพรวดพราดกันปีละ สามถึงสี่ ครั้งในเวลาอันรวดเร็วที่หยิบยกขึ้นมานี้ แบบนี้อีกกี่คดีแล้วอีกกี่คน เขาถึงได้ ร่วมคัดค้านนิรโทษกรรมสุดซอยไงฮะแล้วก็ติดแฮชแท็กให้ว่าคืนความเป็นธรรมให้สังคมไทยสมชายแสวงการสวครับ
เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องจับตาเลยนะคะเรื่องนี้เนี่ย
อืม
สำคัญแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะคะมาถึงอีกเรื่องหนึ่งค่ะการรับประทานอาหารดินเนอร์กับพรรคร่วมรัฐบาลที่ผ่านมามีกันมาสองรอบแล้วก็มีโพลเขาก็ไปถามประชาชนว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับการรับประทานข้าวของบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลในครั้งนี้นะคะไปดูที่สวนดุสิตโพลกันก่อนค่ะสวนดุสิตโพลนะคะมีการสำรวจความเห็นของประชาชนทั่วประเทศจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คนในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด มีนาคมปรากฏว่าประชาชนร้อยละ หกสิบแปดจุดเก้า มองว่าความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองในวันนี้เนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงการต่อรองอำนาจและผลประโยชน์ทางการเมือง โดยร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด มองว่าการนัดทานอาหารร่วมกันของพรรคการเมืองในช่วงนี้ไม่เหมาะสมนะคะขณะเดียวกันร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่สี่ อยากให้รัฐบาลนั้นให้ความสำคัญกับปัญหาบ้านเมืองโดยเฉพาะน้ำมันแพงข้าวของแพงรายได้ไม่พอกับรายจ่ายปัญหาหนี้สินมีประชาชนร้อยละ ห้าสิบสองจุดหนึ่งเก้า คิดว่านักการเมืองไทยทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านไม่ค่อยจะดูแลทุกสุขของประชาชนค่ะร้อยละ สี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง ไม่ค่อยเชื่อมั่นต่อการบริหารงานของรัฐบาลขณะเดียวกันร้อยละ ห้าสิบจุดเก้าสี่ มองว่ารัฐบาลไม่ค่อยมีเสถียรภาพแล้วก็ร้อยละ สี่สิบเก้าจุดหกเก้า มองว่าภาพรวมการเมืองไทยณวันนี้ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะคะอันนี้ก็คือ
อืม
สวนดุสิตโพลนะ
ส่วนทางนิด้าโพลครับก็ไปสอบถามมาผลสำรวจความคิดเห็นเรื่องของซื้อเสียงถูกกฎหมายคนคิดเห็นอย่างไรนะครับ ไปสำรวจมาตั้งแต่ สิบห้าถึงสิบแปด มีนาคมกลุ่มตัวอย่าง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า หน่วยตัวอย่างนะครับส่วนใหญ่ก็เปิดเผยบอกว่าคนเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการซื้อเสียงเลือกตั้งถูกกฎหมายเชื่อว่าปัญหาแบบนี้มันจะแก้ยากนะครับซึ่งความเชื่อที่ว่าปัญหาการซื้อเสียงในการเลือกตั้งนั้นจะสามารถแก้ไขได้หรือไม่อย่างไรประชาชนร้อยละ หกสิบสามจุดเก้าสอง ไม่เชื่อเลยนะ นะครับพอถามต่อไปว่าประชาชนคิดเห็นต่อข้อเสนอที่จะให้การซื้อเสียงในการเลือกตั้งเป็นการกระทำที่ถูกกฎหมาย ไหมหรือไม่อย่างไรปรากฏว่าส่วนใหญ่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าสาม ไม่เห็นด้วยเลยนะครับ ส่วนความคิดเห็นของประชาชนต่อข้อเสนอที่จะให้การจัดเลี้ยงของผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นการกระทำที่ถูกกฎหมาย เขา มองว่า ห้าสิบเก้าจุดสี่สี่ ไม่เห็นด้วยนะครับที่เหลือก็รองลงมาส่วนถามต่อไปว่าความคิดเห็นต่อข้อเสนอที่จะให้จัดมหรสพจัดกิจกรรมบันเทิงของผู้สมัครรับเลือกตั้งล่ะคิดเห็นกันอย่างไร เอาแบบถูกกฎหมายด้วยนะ ซึ่ง หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็บอกไม่เห็นด้วยเลยครับ ท้ายที่สุดถามถึงความคิดเห็นของประชาชนต่อการไม่อนุญาตให้เปิดเผยผลโพลการเลือกตั้ง ในระหว่าง เจ็ด วันก่อนการเลือกตั้งจนถึงเวลาปิดการออกเสียงปิดหีบลงคะแนนเสียงนะฮะ คนก็บอกว่า สี่สิบส องจุดศูนย์หก ไม่เห็นด้วยเลยอ่าคือคนก็อยากจะลุ้นนะอยากจะเห็น
อืม
ผลโพลอะไรแบบนี้เพราะว่ายังไงนะปิดหีบแล้วอะไรแล้ว
ค่ะ
ก็ยังชอบแบบเดิมๆนะฮะ
ค่ะ ส่วนเวที